Action ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาประกอบชุด เสื้อสูบกับลูกสูบเครื่องตัดหญ้านะครับ คือเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้เนี่ย มันลูกเก่ามันเนี่ยมันได้เป็นรอยนะครับ ผมเลยต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะนี่ครับ ชุดเก่าของมันนะครับ คือตรงนี่ครับ ไอเสียเนี่ยฮะ เป็นรอยนะฮะตรงนี้ เห็นไหมครับ วันนี้แล้วก็ตรงเสื้อนะครับ นี่เสื้อเก่ามันจะเป็นรอยนะครับ โอเค วันนี้นะครับ ผมจะพามาเปลี่ยนนะครับ เราจะมาดูอุปกรณ์ของเราครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีครีมนะครับ แน่นอน ครีมปากจิ้งจกนะครับ แล้วก็มีไขควงปากแฉกครับงาน อันนี้เตรียมไว้เฉยๆครับ แล้วก็มี เอ่อ เดี๋ยวก่อนครับ ผมหาดูก่อน อ่ะ เอาไหมเอาไหมอ่ะ นี่ครับ แล้วก็มีนี่ครับ หกเหลี่ยม เบอร์ห้านะครับผม ที่เขาเรียกว่าเบอร์ห้านะครับ เพราะมันมีขนาดห้ามิลนะครับ อ่า ตัวนี้ เก็บไปก่อนนะครับ ตัวนี้ โอเค ของเราอุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้ สำหรับที่ผมรื้อมานะครับ ผมก็จะรื้อแค่เฉพาะชุดนี้นะครับ ชุดเสื้อสูบนะครับ ที่อื่นผมจะไม่ยุ่งหมดเลยนะครับ ก่อนเราประกอบนะครับ เราต้องเช็คดูก่อนนะว่า เรามี มันมีคราบอะไรอยู่ข้างในนี้หรือเปล่า มีเหล็ก มีอะไรหรือเปล่าที่มันหลงเหลือนะครับ ถ้ามีก็ควรจะ เอาน้ำมันมาล้างนะครับ หรือไม่ก็ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันออกไปนะ ผมพาเช็ดก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูแบบเร่งด่วนเลยนะ นี่ โอเค ลูกสูบนี่ผมประกอบไว้แล้วนะครับ ก็คือนี่ครับ ใส่แหวนลงไปแล้ว เราก็ใส่ลงมานะครับ อันตัวที่หนึ่งเราก็ใส่ลงมาทีละล็อก ทีละล็อกทีละล็อก ทีละล็อก แล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หมุนดูครับให้มันตรงร่อง อ่า นี่มันตรงร่องไหมมันจะมีร่องสลักมันอยู่นะ ไม่ให้มันดิ้นนะ อ่า แล้ววิธีการประกอบลูกสูบนะครับ คือลูกสูบเราจะมี จะมีลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ให้เอาลูกศรนะครับ หันไปทาง ท่อไอเสียนะ ให้มันชี้ไปทางท่อไอเสียนะ ให้มันออกไปทางท่อไอเสีย เพราะว่า ตรงนี้เห็นไหมครับ เราจะไม่มี จะไม่มี ปากของแหวนนะครับ คือปากของแหวนเราจะอยู่อีกทางหนึ่งนะ เห็นไหม มันจะทำให้แหวนเราไม่หักนะครับ แล้วก็เครื่องเราอยู่ได้ทนนานนะครับ โอเค แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ผมจะใส่ ก่อนที่เราจะใส่ลูกสูบนะครับ ถ้าคุณใส่ ถ้าคุณถอดแบบผมนะ อ่า ผมจะใส่ปิ้นไปก่อนนะครับ ฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่เราเอาติดไว้ในเครื่องอ่ะ ใส่ไปอย่างนี้ ใส่ไปก่อนนะครับ ตัวปิ้นก็จะอยู่ข้างในนี้ ทำไงก็ได้ให้มันลงล็อกนะ โอเค ของผม เห็นไหม เห็นไหม แต่อย่าใช้ความรุนแรงมากนะครับ ไม่นั้น ไม่งั้นปิ้นของเรากระเด็นหายแน่ นะ ลงล็อกเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ มาดูที่ตัวนี้ครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะเยิ้มๆหน่อยนะ เพราะว่าผมเอา น้ำมันเครื่องอะ ใส่เขาไว้ แช่เขาไว้หน่อยนึง เพื่อเกิดความหล่อลื่นนะครับ ก่อนใส่ อันนี้เขาเตรียมไว้ก่อน แล้วก็ เอาตัวนี้นะครับ เนี่ย ที่เราใส่ ที่เราเตรียมไว้เนี่ย มาใส่ไว้ตรงนี้ก่อน ใส่ไว้ในรู นะ ยืดเข้าออกมาเนี่ยครับ ใส่ไว้ในรูนะ เห็นไหมครับทุกคน น่าจะเห็นนะ มัน ไม่ค่อย มันน่าจะไม่ค่อยบังอ่ะ อ่า ใส่ไว้ในรูแล้วก็ เอาเจ้าตัวลูกสูบเนี่ยที่ผมบอกคือ หันแหวน ไอหัน หันแหวนออกจากท่อไอเสียนะ แล้วก็ หันลูกศรลงท่อไอเสีย นะ ใส่เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็เอาตัวสลักของเรา สลักของเรานะครับ ใส่ตามไป ง่ายครับ ใส่ง่าย ไม่ต้อง ไม่ต้อง บอกว่ามันพิถีพิถันมากมายครับ มัน เป็นของที่ใส่ง่ายอยู่แล้ว อ่ะ เมื่อมันเข้าไปใช่ไหมครับ เราก็เอา ตัวเนี่ย ปิ้นเนี่ย ล็อกอีกตัวหนึ่งเนี่ย มาใส่ ล็อกไว้ซะ นะครับ ใส่ล็อก นะครับ แล้วแต่คุณจะใส่ครับ ว่าคุณจะใส่ท่าไหน คุณอาจจะ บินเป็นซูเปอร์แมนใส่ก็ได้ หรือจะไงก็ได้ แต่ผมพอใจในการใส่ท่านี้ ผมก็เลยจะใส่ โอเคครับ มันจะมีเสียงแป๊กแล้วมันก็จะเข้าแล้วนะ แต่เราต้องโยกๆดูก่อนนะครับ แล้วก็เช็คดูว่ามันอยู่หรือเปล่า โอเค ของผมเช็คดูแล้วว่ามันอยู่นะ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพามาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัว ไอ้ข้อเหวี่ยงนะครับ เพราะว่าข้อเหวี่ยงผมนี่มัน ตัวก้านข้อเหวี่ยงผมนี่มันผมว่ามันน่าเริ่มจะสึกหรอแล้ว นะ นะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ นี่ อ่าต่อไปครับเป็นการ ประกอบเสื้อสูบนะ เสื้อสูบนะ เตรียมใส่ประเก็นใส่อะไรให้เรียบร้อย ก่อนประกอบนะครับ ผมจะใช้ นี่ น้ำมันเครื่องนะครับ ทาขอบนี้ไว้ เล็กน้อยก่อนนะครับ สองฝั่ง นะ อ่า ทาที่ชายกระโปรงเสื้อไว้ แล้วก็ ดูนะครับ เสื้อสูบเรา ทางไหนหันทางไหน อ่า แล้วก็มาดูที่แหวนนะครับ แหวนจัดให้มันตรงร่องมันนะ เมื่อมันตรงร่องเราเนี่ย แล้ว แล้วเราก็อันนี้นะครับ เราก็เริ่มใส่นะฮะ จากแหวนบนก่อน ท้ายนี้อาจจะใส่ยากหน่อยนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ถอดไม่ได้รื้ออะไรเยอะนะ เดี๋ยวผมจะประกอบไปแบบเร็วๆเลย ในการนะ แต่เร็วๆของผมนี่คือต้องผิดพลาดน้อยที่สุดนะ อ่าครับ เราก็ไล่ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อย เดี๋ยวแหวนเขาจะ บีบเข้า อ่า เห็นไหมครับ ลงไปแล้วครับ ล็อกที่หนึ่ง ต่อมาครับ ล็อกที่สอง อ่า เรียบร้อย โอเคครับ ล็อกที่สองลงเรียบร้อย แล้วก็ เอาเสื้อสูบนะครับ ดันลงไปปกตินะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ น็อตยึดเสื้อ ใส่ มุมตรงข้ามกันนะครับ ใส่ตัวแรกให้เข้ารูก่อน แต่ยังไม่ต้องไขเยอะนะ เราไขแค่มันเข้ารูก่อนนะครับ อ่า เข้ารูไปแล้วครับหนึ่ง ตัวที่สองครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ ใส่รอไว้เลย วันนี้เรามาแบบ มาไวๆไปไวๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวผม กรอบก่อน ก็คือของผมเนี่ยคือ ผม เอาน้ำมันเครื่องเนี่ยทาฉายกระโปรงไว้แล้วใช่ไหมผมไม่ต้องผมไม่ต้องมาหยอดน้ำมันเครื่องในรูนี่นะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะหยอดลงไปก็หยอดได้นะครับในรูเสื้อสูบเนี่ย อาจจะหยอดลงไปสักสองหยดนะฮะแล้วก็ ดึงเครื่องลองไม่ใช่ดึงสตาร์ทเลยนะ ดึงแบบเบาๆก่อนแผ่วๆก่อนสัก สองรอบ เพื่อเป็นการให้น้ำมันเครื่องเนี่ยไปหล่อลื่นนะ โอเคครับ แล้วก็เราก็เริ่มทำการไขเลยนะโดยการไขจาก ฝั่งนี้แล้วก็กระโดดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะ แบบฝั่งตรงข้ามกันนะ อ่ะ มาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เสื้อสูบนี่ผมซื้อมา กับลูกสูบเนี่ยพร้อมทั้งหมดเลยทั้งสลัก อ่าทั้งทั้งสลักทั้งแหวนทั้ง ทั้งไอ้ลูกปืนก้านนะครับรวมกันทั้งหมดสองร้อยหกสิบบาทนะ สั่งซื้อจาก เอ่อ ช้อปปิ้งออนไลน์พวก lazada พวกอะไรพวกนี้แหละ อ่านะครับแล้วก็ทำการย้ำไปนะครับ ย้ำโดยการย้ำเราก็ย้ำฝั่งตรงข้ามสลับกันไปสลับกันมานะ นะ อ่า ย้ำไม่ต้องย้ำแน่นมากครับเอาแค่เราคิดว่ามันมันอยู่อ่ะสำหรับเสื้อสูบขนาดเนี้ย เราจะไปไขเท่าเสื้อสูบรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้นะเพราะมันตัวเล็ก นะครับแล้วก็ต่อไปครับเป็นท่อนะครับ เช็คดูนะครับว่าปะกงปะเกนอะไรพวกนี้ขาดหรือเปล่าแล้วในท่อนี้มีอะไรตันหรือเปล่ามีน้ำหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า อ่าพอเราเช็คเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ ใส่เลยนะครับพอเราเช็คเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ หมุนครับ อ่านะครับ ใส่เสร็จครับหมุนครับ เหมือนเดิม ค่อยๆไล่ลงไปนะครับเพิ่มความแน่นลงไปทีละตัว ชึบ นะชึบ ชึบโอเคครับ ทีนี้ก็ลองดูอ่ะลองเทสดูลองสตาร์ทดู นี่ ลูกสูบเอ หัวเทียนนะ ตรงนี้ปกติที่จริงต้องใช้น้ำมันหยอดลงไปนะครับแต่ผมทาทาน้ำมันไปแล้วนะ ผมทาน้ำมันไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องใช้หยอดนะ มองเห็นชัดหรือเปล่า อ่าโอเค ดู ลองลองดึงก่อนก็ได้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บทีสองที โอเคไม่มีติดไม่มีขัดไม่มีเสียงอะไรก้องแก้งก้องแก้ง อ่าหลังจากนี้ครับ พอดีบล็อกผม มันมันเสียนะผมเลยต้องใช้บล็อกแบบนี้ โอเค ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ลองเทสดูนะครับเครื่อง ผมขอเติมน้ำมันไปก่อนนะนิดนึง โอเคครับแค่ลองสตาร์ทเครื่องดู โอ้ยผมเติมเยอะไปด้วยนะ เปิดสวิตช์ อ่ะนี่ครับ เปิดโช้คหน่อยเปิดโช้คหน่อยเปิดน้ำมันด้วย วิธีการสตาร์ทนะครับก็ดึงมายึกหนึ่งก่อนแล้วค่อยดึงนี้ครับไม่ใช่เราไม่ใช่ถ้าเราไปกระตุกตั้งแต่เริ่มต้นอย่างนี้อาจจะทำให้ลานสตาร์ทเราเสียได้นะนี่อ่ะอย่างนี้ก่อนนะครับ ดูเนี่ยชึบแล้วก็ อ่ะ เห็นไหมครับเท่านี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าเครื่องตัดหญ้าเราติดแล้วเดี๋ยวขอลองอีกทีนึง เมื่อกี้ผมเปิดโช้คไว้นะ ปิดโช้คก่อน อ่ะ ทิ้งไว้ให้เครื่องมันหมุนก่อนนะครับสักประมาณ อ่า สักประมาณ ยี่สิบ สิบถึงยี่สิบวินะครับ แล้วเราค่อย ไปเร่งเขานะแบบ เต็มกำลังนะครับเพราะว่า เครื่องของเราเนี่ยมันยังต้องการ น้ำมันอะไรเข้าไปหล่อลื่นก่อนนะฮะ โอเค กล้องผมนี่มันตั้งยากจริงๆเลยหาที่ตั้งยากจริงๆเลย โอเคครับ อ่าเป็นไงครับกับการประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับเสื้อสูบนะครับ เอ่อในคลิปนี้ผมก็ทำเป็นคลิปเดียวนะจบเลยนะ อ่านะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่ได้ถอดกองถอดอะไรมาขัดเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ คงต้อง ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดถูกใจ อ่ะกดไลค์กับกดถูกใจก็เหมือนกันนั่นแหละเออ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วยแชร์ด้วยแล้วกันเพื่อให้เป็นกำลังใจของผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ